สวัสดีครับท่านผู้ชมสกู๊ปพิเศษนะครับในสัปดาห์นี้นะครับเรากำลังนำเรื่องราวของชีวิตนักฟุตบอลคนหนึ่งนะครับที่ต้องบอกว่าเคยผ่านจุดสูงสุดในชีวิตนะครับนั่นก็คือการเป็นนักฟุตบอลอาชีพการเคยคว้ารางวัลดาวยิงนะครับสูงสุดของฟุตบอลดิวิชั่นหนึ่งซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นลีกรองก็ตามทีนะครับแต่เขาก็มีโอกาสได้ติดทีมชาติแต่ว่าชีวิตนะครับของเขาเองเนี่ยมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแน่ๆสิ่งหนึ่งนะครับที่ทำให้เขาเองเนี่ยนะครับก็อาจจะต้องบอกว่าไม่ประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่นะครับในเรื่องของความมั่นคงในชีวิตเมื่อบั้นปลายเมื่อยามเลิกเล่นนะครับมันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเขานะครับวันนี้เราจะไปค้นหาคำตอบกันนะครับกับดัมมี่หรือภูวดลสุวรรณชาตินั่นเองนะครับสวัสดีครับดัมมี่ครับ
สวัสดีครับผมดัมมี่ภูวดลสุวรรณชาติครับผมครับสวัสดีครับพี่โยครับ
สวัสดีครับ ครับผมอ่านะฮะตอนนี้ต้องถามนิดนึงก่อนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยทำอะไรอยู่ที่ไหน
ตอนนี้มาเป็นโค้ชที่โรงเรียนปิยมิตรวิทยาครับสโมสรปิยมิตร เอฟ ซี ครับที่อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาครับผม
อ๋อนะฮะเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกัน
อยู่ภาคเหนือ
อ่าเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันกับเรื่องนี้แต่ตอนนี้อยากจะให้ดัมมี่เนี่ยเล่าย้อนชีวิตของตัวเองสักหน่อยก่อนนะครับว่าไปยังไงมายังไงกับเส้นทางฟุตบอลอาชีพตั้งแต่ต้นจนเลิก
ครับ ครับก็เริ่มต้นจากทีมในจังหวัดก่อนนะครับก็ผมเป็นคนจังหวัดศรีสะเกษก็เริ่มต้นจากฟุตบอลโปรวิชั่นลีกศรีสะเกษนะครับแล้วก็อยู่กับสโมสรมาอยู่ตั้งแต่เด็กอยู่มาหกปีแล้วก็มีโอกาสได้ย้ายเข้ามาเล่นในเมืองหลวงนะครับ
ครับ อืม ครับ
อยู่อยู่ทีโอทีสามปีครับแล้วก็มาอยู่บีซีเทโรหนึ่งปี แล้วก็ไปเมืองกาญสามนัดแล้วก็ นครปฐมหนึ่งปีแล้วก็ฮันชนาฮันวิลสามปีครับแล้วก็ราชบุรีมิตรผลหนึ่ง
ครับ อืม
หนึ่งปีครึ่งแล้วก็เชียงใหม่ครึ่งเล็กแล้วก็ศรีสะเกษครึ่งเล็ก
อืม
แล้วก็มากระบี่ครึ่งเล็กสมุทรสงครามครึ่งเล็ก
ครับ ครับ
อยุธยายูไนเต็ดครึ่งเล็กอุบล เอฟ ซี ครึ่งเล็กชัยนาทยูไนเต็ดครึ่งเล็ก
อืม
แล้วก็วัดโบสถ์
ครับ
วัดโบสถ์ซิตี้ครึ่งเล็กแล้วก็ล่าสุดปี สองพันยี่สิบ ก่อนโควิดก็สุรินทร์ซิตี้ครับแล้วก็จะมาเซ็นสัญญากับเชียงรายล้านนาก็มีอาการบาดเจ็บก่อนครับตอนนี้ก็อยู่ในการก็พักอยู่ครับ
โอ้โห โอ้โหจากที่ฟังมานี่สิบกว่าสโมสรเลยนะแล้วมาจากทุกลีกเลยนะฮะ
ครับผม ทุกลีกครับเหลืออเมเจอร์ลีกครับตอนนี้ครับรอเล่นอเมเจอร์ลีกครับ
ฮะ ผมจะถามนิดนึงว่าอะไรเนี่ยคือเหตุผลที่ทำให้ดัมมี่เองเนี่ยเหมือนกับว่าอยู่ไม่ทนกับแต่ละทีมกันสักเท่าไหร่มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
อืมขี้เบื่อครับผมผมเป็นนักเตะขี้เบื่อเบื่อบรรยากาศเบื่อบรรยากาศเดิมๆเหมือนอยู่กรุงเทพผมเริ่มออกมาจากกรุงเทพเนี่ยผมก็ไม่กลับเข้าไปทั้งๆที่มีสโมสรในกรุงเทพติดต่อมาผมก็ไม่เข้าไปเลยครับ
เดี๋ยวผมถามนิดนึงภูวดลเนี่ยเคยได้รับเงินเดือนเนี่ยสูงสุดกับสโมสรไหนประมาณเดือนละเท่าไหร่
อืมเคยได้สูงสุดกับราชบุรีมิตรผลครับก็สองสองแสนบาทต่อเดือนครับ
ครับ จริงๆเนี่ยเราทิ้งพวกเกี่ยวกับสัญญาเนี่ยกลางคันเนี่ยหลายสโมสรไหมแจกแจงให้ฟังหน่อยครับว่ามันมีสโมสรอะไรบ้าง
หลายหลายหลายสโมสรครับก็เริ่มต้นจากจุดเริ่มต้นแรกก็เริ่มจาก บี ซี เทโรครับก็ขอยกเลิกสัญญาเองครับตอนนั้นก็ไม่มีสภาพที่จะเป็นนักฟุตบอลนะครับก็ตัวนี้เป็นส่วนตัวมากกว่าครับติดดื่มติดเที่ยวมากเกินไปครับตอนนั้นไม่มีสภาพที่จะเป็นนักบอลมาเทโรมาชัยนาทชัยนาทก็ขอย้ายทีมก็ไม่ประมาณขอย้ายทีมก็ขอแบบ
อือฮึ ครับ
up เงินเดือนนะครับ up อยากได้ค่าเซ็นค่าอะไรประมาณนี้ครับมาศรีสะเกษครับเป็นอะไรที่บ้านอยู่ที่บ้านแล้วครับก็ตอนนั้นก็เป็น
ครับ
top ดาวซัลโวอยู่ก็ยิงในไทยลีกก็ถือว่ากลับมา top form อีกครั้งหนึ่งในวัยสามสิบสี่ปีตอนนั้นก็เล่นไทยลีกอยู่ก็พอโค้ชบันโดวิดอ่าโดนเอ่อโดนทางผู้บริหารไล่ออกอ่าก็ผมก็ออกพร้อมโค้ช
อืม ครับ อืม
โค้ชออกผมออกด้วยครับก็ก็ทิ้งเงินอีกอีกอีกก้อนเลยครับ
เอาสรุปสรุปเลยเนี่ย
ครับ
เอาจริงๆเนี่ยก็คือหมายความว่าคุณเนี่ยก็คือนักฟุตบอลสายติสต์เหมือนกัน เอาทุกอย่างก็คือพูดง่ายๆพร้อมที่จะทิ้งเงินไปแบบไม่แยแสเลย แม้ว่ามันจะเหลือเงินเป็นหลักล้านที่รอคุณอยู่เบื้องหน้าจนครบสัญญา แล้ว แล้ว แล้วจริงๆเนี่ยไอ้ความสายติสต์อย่างเดียวเนี่ยไม่พอ เพราะว่าเท่าที่รับทราบมาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคุณก็เป็นพวกสายเที่ยวด้วยอยู่เหมือนกัน ไหนดัมมี่ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าชีวิตของเราเนี่ยมันหักเหเส้นทางมันไปอยู่ในเส้นทางสายที่สายเที่ยวเนี่ยได้ยังไงบ้าง แล้วมันหนักหนาขนาดไหน
ก็เริ่มต้นจากครั้งแรกก็เริ่มต้นจากตอนเขามาอยู่กรุงเทพแรกๆครับมาอยู่กรุงเทพแรกๆก็ตั้งใจอยู่ในเส้นทางเลยครับแต่พอมีชื่อเสียงในการมีชื่อเสียงมีหลายที่คนแฟนบอลรู้จักแล้วก็มีชื่อติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ตอนสมัย
ครับ อืม ครับ
ที โอ ที ก็ไป ยิงก็ติดเที่ยวติดสังคมใน
ครับ
เมืองหลวงไปใหญ่เลยครับ
คุณเที่ยวขนาดไหน
ก็หนักก็ ก็ดื่มดื่มหนักกว่านักฟุตบอลทั่วไปอะครับก็ทุกวันนะครับหลังซ้อมปั๊บเนี่ยตั้งวงแล้วครับ
ทุกวัน แล้วคุณก็ตัดสินใจที่จะไปพัก พัก ต้องบอกว่าพักกายพักใจที่บ้านเกิดใช่ไหม
ใช่ครับผมกับกับที่ศรีสะเกษครับผม
ฮะ คุณตัดสินใจกลับไปตอนนั้นเนี่ยเพื่ออะไร
มันเป็นมันหนักมากจนแบบแอลกอฮอลิซึมอะครับมันก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ดื่มหนักมากจนแบบ
ครับ
หลอนจนจนจนน้องๆนะในทีมฟุตบอลอะน้องๆอะพาไปส่งโรงพยาบาลเนี่ยพาเข้าโรงพยาบาลเลย
อืม ทั้ง ๆ ที่ตอนนั้นคุณอายุเท่าไหร่อ่ะ
อยู่อายุประมาณยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดปีครับ
ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นี่ตอนนั้นนี่คิดถึงจะเลิกเล่นทั้งๆที่เพิ่งจะเล่นแบบว่าคือติดทีมชาติมาหมาดๆแล้วก็ได้เล่นทีมใหญ่แต่ตัดสินใจกลับไปบ้านเกิดเพราะว่าเหมือนกับเป็นโรคที่ติดสุราเรื้อรังอะไรประมาณอย่างนั้นแล้วคิดจะเลิกเล่นเลยเหรอ
ครับผม
แล้วคุณผ่านมันมาได้ยังไง
ก็ ก็ครอบครัวครับก็มีแม่ครับแม่แล้วก็ทางบ้านแล้วก็แม่ก็พาไปเข้าวัดบ้างไปไร่ไปนาไปใช้ชีวิตแบบธรรมดาธรรมดาครับ
ครับ ก็ต้องบอกว่านี่เป็นชีวิตที่แบบค่อนข้างที่จะหลงทางเหมือนกันนะครับมันก็เลยทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยแทนที่มันจะพุ่งถึงจุดสูงสุดแล้วมันจะอยู่ได้นานมันกลับเหมือนกับเป็นชีวิตที่มันขึ้นลงแล้วก็ลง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 มาเรื่อย
ผมว่าผมอยากเป็นนักฟุตบอลความฝันของนักฟุตบอลอยากติดทีมชาติไทยชุดใหญ่อยากมีเงินอยากมีบ้านอยากมีรถผมก็ทำมันได้หมดทุกอย่างแล้วแต่สุดท้ายตอนที่ผมอยู่คนเดียวคือทุกอย่างผมคิดผิดหมดเลยสิ่งที่ผมต้องทำคือต้องดูแลครอบครัวให้ได้ต้องดูแลพ่อแม่ให้พ่อแม่อยู่สุขสบายผมไปซื้อรถสามคันซื้อบ้านซื้อพระเครื่องซื้ออะไรมาเยอะแยะไปหมดแต่แล้วก็พอกลับไปบ้านก็ไม่เคยอยู่บ้านไปเลี้ยงไปดื่มกับเพื่อนไปสังสรรค์กับเพื่อนที่กลับไปต่างจังหวัดปีหนึ่งก็ได้กลับไปสองสามครั้งก็สองสามวันอย่างเงี้ยเราก็ต้องกลับมาสอบอีกผมคิดผิดมาตลอดเลย
ๆครับ ครับ อืม ฮะ อืม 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 ครับ อืม ครับ
จนกระทั่งผมได้อยู่คนเดียวอยู่ตัวคนเดียวแล้วก็แม่เสียแล้วก็ครอบครัวหย่าร้างกับครอบครัวห่างกับครอบครัวละผมก็เริ่มทบทวนแล้วว่าสิ่งที่ผมทำมาผมทำผิดมาตลอด
ครับ มันหมายความว่าไอ้สิ่งที่คุณทำมา คุณมีทั้งบ้านหลายหลัง มีรถ มีอะไรทุกอย่างเนี่ย ตอนเนี้ยคุณยังมีพวกเนี้ยหลงเหลืออยู่บ้างไหม?
นี่กับผมเองไม่มีเลยครับผมไม่มีอะไรมาติดตัวเลยครับผมมาเริ่มต้นใหม่จากศูนย์ทุกอย่างผมไม่ได้ไม่มีอะไรติดตัวมาเลยครับ
แล้วตอนนี้เป็นยังไงครับ เล่าชีวิตของคุณให้ฟังหน่อย ณ เวลานี้ ณ ตอนนี้ ในช่วงที่คุณเนี่ยต้องมา ร เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ โดยที่ไม่มีเงินเก็บ ไม่มีทรัพย์สิน ไม่มีอะไรเลย
มีความสุขอีกแบบหนึ่งครับ
ครับ
มันอยู่มีความสุขได้สอนบอลเด็กได้ถ่ายทอดวิชาที่เราเคยมาหลายๆโค้ชมาอ่าเราก็ได้มาถ่ายทอดต่อมันก็เวลามันก็เลยไปเร็วแล้วก็มีความสุขดีครับ
ครับ อ๋อ เงินเดือน เงินเดือนนี่ ตอนนี้นี่ก็คือรับอยู่ไหม รับอยู่เท่าไร?
ไม่ไม่ไม่รับครับผมไปอยู่ทุกที่ผมจะไม่รับตังค์ครับถ้าผมไม่ใช่นักเตะแต่เราก็เพิ่งมามาเปลี่ยนจากวิธีนักฟุตบอลมาเป็นโค้ชก็เนี่ยครับสักพักเนี่ยครับ
ฮะ คุณไม่รับเงิน แล้วคุณเอาเงินที่ไหนใช้ เพราะคุณบอกคุณไม่มีเงินเก็บ
มันมันแทบจะไม่ได้ใช้อะไรเลยครับ
ครับ
แต่ละวันแทบจะไม่ได้ใช้อะไรเลยครับ
ผม ผมกำลังจะถามอีกนิดหนึ่ง ล ถือว่าเป็นคำถามท้าย ๆ แล้วกันนะครับว่า คุณจะใช้ชีวิตอย่างเงี้ย จากนี้ไปเนี่ย ก็คือพูดง่าย ๆ ใช้ชีวิตแบบว่าไม่ได้สนเรื่องเงินแล้ว แต่ว่าจะใช้ชีวิตที่มันมีความสุขแบบเนี้ยไปตลอดชีวิต หรือว่าคุณมี แพลน อื่นที่คุณคิดว่า โอเคล่ะ หลังจากนี้ไปแล้วเดี๋ยวคุณค่อยเริ่มต้นหาเงินใหม่
อืมตอนนี้ผมไม่ได้มองถึงว่าต้อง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 มีรถมีบ้านมีเงินมีทองเหมือนเดิมนะครับเพราะ
ครับ อืม
เหมือนถ้าจะพูดถึงว่ามันมันเคยมีแล้วมันก็ไม่ใช่ปัจจัยหลักของผมแล้วตอนนี้มันไม่ใช่ชีวิตของผมละผมก็
อืม
ไม่รู้ว่าตอนนี้ก็ตอนนี้ก็เหลือแค่ลูกลูกชายที่ต้องดูแลแม่ก็ไม่อยู่แล้วไม่มีใครที่บ้านก็ที่ศรีสะเกษน้องก็ดูแลอยู่มรดกที่แม่ให้มาก็มีน้องก็อยู่กันได้ถ้าจะทำก็ทำเพื่อลูกนะครับก็ส่งลูกเรียนแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็จะเอาเขามาอยู่ด้วยอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ ครับ อืม ครับ เป็นชีวิตที่บางทีนี่เราก็ต้องบอกว่า มันยิ่งกว่ารถไฟเหาะอีกนะ จากสูงสุดเนี่ยนะครับ คืนสู่สามัญจริง ๆ มีอะไรจะบอกกับน้อง ๆ นักเตะรุ่นหลังไหมครับ เกี่ยวกับชีวิตของตัวเองที่ผ่านมากับบทเรียน หรือว่าสิ่งที่อยากจะบอกเขาว่าจะให้เขาทำตัวยังไง เชิญเลยครับ
ก็ฝากถึงน้องๆนะครับที่อยากจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพตอนนี้ก็ให้กำลังใจน้องๆที่ตกสภาวะที่เศรษฐกิจตกต่ำ
อืม
แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็ของน้องๆก็คือตั้งใจฝึกซ้อมนะครับเราอย่าไปเหมือนคนอื่นเพราะว่าคนอื่นมันมีทั่วประเทศหลายสิบล้านคนเนี่ยเขาฝึกเขาซ้อมเหมือนกันแต่สิ่งที่เราไม่เหมือนคนอื่นเนี่ยเราต้องแตกต่างแล้วต้องแล้วก็ฉีกความแตกต่างให้ได้ไม่ใช่ซ้อมซ้อมแค่ชั่วโมงนึงเราก็ซ้อมเท่าคนอื่นแต่เราก็ต้องซ้อมเยอะกว่าคนอื่นฝึกเยอะกว่าคนอื่นสุดท้ายแล้วก็ไปถึงฝันได้ก็อย่าอย่า
อืม ครับ อืม ครับ ครับ
อย่าท้อตั้งใจ
ครับ โอ้ นะ เอาละนะครับ ก็ต้องบอกว่านี่คือบทเรียนดีๆนะครับ อุทาหรณ์ดีๆนะครับ แล้วก็คำแนะนำดีๆ ที่ต้องบอกว่ารุ่นพี่แล้วกัน ที่เคยประสบความสำเร็จนะครับ อย่างดัมมี่ภูวดลสุวรรณชาติ มอบให้กับน้องๆ และผมเชื่อว่าท่านผู้ชมเองนะครับ ก็คงจะคิดถึงลีลาของเขามาไม่มากก็น้อยละครับ กับการที่ลงเล่นในหลากหลายสโมสรเหลือเกินนะครับ วันนี้ขอบคุณดัมมี่มากนะครับ ที่มาช่วยเปิดประสบการณ์ดีๆนะครับ ให้กับท่านผู้ชมรวมไปถึงรุ่นน้องด้วยนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะลากับดัมมี่นะ เราดาลาไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะครับ แล้วพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับผม
ในสกู๊ปพิเศษชิ้นต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี